BestTech.
แม่ อากาศร้อนแบบนี้แต่ จี พี เอส BestTech ก็ยังทำงานนะครับ สวัสดีครับ ผมโจ ทุกคนทราบไหมครับว่า BestTech จี พี เอส Tracking สามารถติดตามการทำงานรถเครื่องจักรหนักในไซต์งานก่อสร้างได้ ไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮ รถตัด รถโม้ปูน หรือรถประเภทอื่นๆ ที่ทำงานในไซต์งานก่อสร้างได้ จี พี เอส BestTech จะมาช่วยในการทำงานของคุณอย่างไรได้บ้าง วันนี้มีคำตอบครับ ข้อที่หนึ่ง จี พี เอส สามารถติดตามเส้นทางการเดินรถได้แบบเรียลไทม์ ทำให้คนขับขับรถในเส้นทางที่กำหนดไม่ออกนอกเส้นทาง ข้อที่สอง จี พี เอส สามารถควบคุมการทำงานของยานพาหนะให้อยู่ในพื้นที่ขอบเขตที่กำหนดได้ และมีการแจ้งเตือนเมื่อรถออกจากขอบเขตพื้นที่ที่กำหนดครับ สาม จี พี เอส สามารถควบคุมความเร็วของยานพาหนะในพื้นที่ที่ปฏิบัติงานได้ ทำให้มีความปลอดภัยในการทำงาน และสามารถกำหนดความเร็วตามที่ต้องการได้ สี่ จี พี เอส สามารถควบคุมการทำงานของรถเครื่องจักรหนักในหลายๆไซต์งานไว้ในระบบเดียวเลย ทำให้ง่ายต่อการติดตามและตรวจสอบการทำงานของรถได้เลยครับ ห้า จี พี เอส สามารถตรวจสอบการทำงานของชิ้นส่วนต่างๆของยานพาหนะได้ เช่น การยกขึ้นยกลงของแขนเครน การเปิดปิดปั๊มน้ำ หรือว่าจะเป็นการทำงานของปั๊มไฮดรอลิกต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถทราบสถานะการทำงานของรถของเราได้เลยครับ ข้อที่หก จี พี เอส สามารถติดตามและควบคุมรอบการเดินเบา เพื่อช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และชั่วโมงเครื่องยนต์ อย่างเช่น การจอดแช่ติดเครื่อง ที่จะกินน้ำมันเราเป็นอย่างมาก หนึ่งถึงสอง ลิตรเลยครับ เจ็ด ลดการทุจริต ทำให้องค์กรมีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่าย เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ มั่นใจ ปลอดภัย ไปกับเรา BestTech มาติด จี พี เอส กับเรานะครับ